สวัสดีครับ สวัสดีครับ มงคลคาร์เซ็นเตอร์อำนาจเจริญนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับแมนแนะนำรถยนต์สวยๆ เข้าใหม่อีกเช่นเคยนะครับสำหรับด้านหน้าของเรานะครับ จะเป็นตัว MAZDA สอง นะฮะดูในภาพอาจจะเหมือน MAZDA สาม สมัยก่อนมากๆเลยนะครับ ผมว่า body เขาดูใหญ่กว่ารถอ่าเขาเรียกว่ารถ city car ส่วนใหญ่มากๆเลยนะครับนี่ครับความหล่อของเขานะฮะโฉมนี้เขาเรียกว่า SKYACTIV นะครับผมเป็น MAZDA สอง หนึ่งจุดห้า XD นะครับผม SKYACTIV หนึ่งจุดห้าคำว่า หนึ่งจุดห้า ไม่ใช่เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า นะ ดีเซล หนึ่งจุดห้า นะครับผม นี่ต้องบอกว่าอ่าถ้าส่วนใหญ่เครื่องดีเซลเนี่ยจะเจอในรถยุโรปซะส่วนใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบนซ์ บี เอ็ม อย่างเงี้ยนะฮะ ตัวเนี้ย MAZDA นำมาใส่ในรถเล็กนะครับ ให้ความประหยัดสูงแล้วก็แรงบิดเขาเรียกว่าแรงบิดสูงในรอบต่ำนะฮะ โอ้เป็นเทคโนโลยีที่เขาบอกว่าเป็นเครื่องยนต์คลีนดีเซลเลยนะครับนี่ฮะให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้า แรงม้าเลยนะครับอ่าจุดเด่นอีกอย่างก็คงจะเป็นในเรื่องของความประหยัดนะครับ ที่ต้องบอกว่าเขาทดสอบใช้งานจริงประมาณสัก สิบแปดถึงสิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าประหยัดมากแล้วเนาะแต่ทาง MAZDA เองเคลมไว้ว่า ยี่สิบ ขึ้นนะฮะแต่นี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วก็ขึ้นอยู่กับเท้าคนขับแล้วกันเนาะสำหรับรุ่นนี้นะครับรถใหม่อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ถ้าเป็นตัว High Connect นะครับจะ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวอ่า High Connect XD ตัวท็อปสุดนะครับจะเป็น เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นดีเซลรุ่นเริ่มต้นเนาะราคาก็จะอยู่ หกแสนแปดหมื่น บาทนะครับ แล้วก็เป็นการตกแต่งมานะครับ เจ้าของเดิมใส่แม็กมาเลยครับขอบ สิบห้า นะครับ ยางสวยด้วยนะครับผมสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เอาละมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ขอขายคันนี้ในราคาอยู่แค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จาก หกแสนแปดหมื่น เหลือ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นั่นหมายถึงว่าประหยัดไป สองแสน นะครับ ต้องบอกว่ารถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ นี่รถประหยัดไป สองแสน นะครับ แล้วก็ได้สัมผัสเครื่องยนต์ดีเซลที่หลายๆ คนยังไม่เคยลองนะครับ ผมลองขับแล้ว เครื่องยนต์ที่บอกว่าเครื่องดีเซลดังหรือเปล่า อันนี้เงียบนะฮะ เงียบแล้วก็การใช้งานอัตราเร่ง แล้วก็ความประหยัดตอบสนองการใช้งานคนในเมืองได้อย่างดีมากๆนะครับผม สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ มีให้ผ่อนก็คือ แปดพันสองร้อย บาทนะครับ หรือเลือกผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ใครที่มองหารถเล็กๆอยู่ฟรีดาวน์ตอบโจทย์การใช้งานในปัจจุบันได้เป็นอย่างดีนะครับผมนะนะฮะต้องคันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพาดูภายในนิดนึงนะฮะนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวนะครับต้องกดด้วยนะครับ กดเปิดเนาะโอเคนะครับฟึบนี่ฮะภายในก็จะมีแอบ Kevlar นะฮะแอบ Kevlar ด้วยนะครับ นี่ช่องแอร์ก็จะเป็นทรงนี้ทรงยุโรปเนาะพวงมาลัยสามก้าน multifunction ที่พวงมาลัยแอร์แบ็กคู่นะครับ เอ บี เอส อี บี ดี มีหมดนะครับ แล้วก็ชอบอย่างหนึ่งก็คือนี่ฮะการปรับเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็การควบคุม volume แล้วก็เลือก โหมดต่างๆนะครับ จะเป็นตัวลูกบิดแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับจอขนาด เจ็ด นิ้วนะฮะ นี่ฮะ โอ้โห การออกแบบได้สวยมากเลยทีเดียวนะครับ แอร์ก็จะเป็นแบบหมุนแบบนี้นะครับ มีช่อง ยู เอส บี แล้วก็ช่องอ่าต่อไฟ สิบสอง โวลต์นะฮะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ โอเค ใครที่สนใจนะครับ สามารถทักเข้ามาได้นะครับผม อ่า เบอร์ ศูนย์ สี่ ไม่ใช่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 นะครับผม ขอบคุณมากครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ มีรถอะไรสวยๆเข้ามาใหม่ เดี๋ยวแนะนำอีกทีหนึ่งขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ